สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เป็นที่กล่าวกันโดยทั่วไปว่าผู้หญิงมีความซับซ้อนทางด้านจิตใจอยู่มาก ในขณะที่ผู้ชายยังคงเข้าใจง่ายและเรียบง่าย แต่ภายใต้ความเรียบง่ายนั้น สิ่งที่ผู้ชายมองหาในความสัมพันธ์ ไม่ใช่เพียงสิ่งที่กระตุ้นให้ผู้หญิงตกอยู่ในความสัมพันธ์เพียงอย่างเดียว แต่ยังมีความคาดหวังในเรื่องอื่นๆ อีกด้วย ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 สิ่งที่ผู้ชายคาดหวังในความสัมพันธ์จากคุณนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนจะมีเรื่องใดบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความต้องการและเงื่อนไขเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญสำหรับมนุษย์ทุกเพศทุกวัย ผู้ชายชอบความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และต้องการอิสระในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในความสัมพันธ์ ซึ่งหากคุณกำหนดเงื่อนไขต่างๆ กำหนดความต้องการของตัวเองมากเกินไป หรือยึดติดกับความผิดพลาดบางประการของเขาก็อาจทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่าย และอึดอัดในความสัมพันธ์ จนเลือกที่จะมองหาคนใหม่ที่จะแบ่งปันชีวิตกับเขาได้ครับ ข้อที่ 2 มิตรภาพและการสื่อสาร ผู้ชายหลายคนยอมรับว่าเขามองหาเพื่อนที่ดีและคู่ชีวิตที่สามารถสื่อสารกันได้อย่างตรงไปตรงมามากกว่ามองผู้หญิงเป็นแค่คู่นอนหรือเพื่อนหญิง ซึ่งมุมมองในด้านมิตรภาพนี้จะช่วยให้เขาเปิดใจและมีการแบ่งปันเรื่องราวในชีวิตของเขาได้อย่างสบายใจและคู่รักที่หล่อหลอมมิตรภาพที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มที่จะสนุกไปกับความโรแมนติกและความสุขตลอดชีวิตครับ ข้อที่ 3 เรื่องเซ็ก เรื่องเซ็กถือว่ามีบทบาทสำคัญในการทำให้คู่รักมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและยืนยาว ขณะที่คู่สมรสหลายคนล้มเหลว เรื่องความเข้าใจ บทบาทที่ถูกต้องของเพศ และความต้องการของฝ่ายชาย จนต้องเลิกรากันมานักต่อนัก ผู้ชายอาจเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ผู้หญิงต้องใช้เวลานานหน่อย ดังนั้นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความแตกต่างทางเพศ อาจช่วยให้คุณทั้งคู่สามารถจัดการกับความแตกต่างนี้ได้มากที่สุดครับ ข้อที่ 4 การสนับสนุนและการส่งเสริม คู่รักทุกคู่ล้วนต้องการให้อีกฝ่ายสนับสนุนซึ่งกันและกัน ซึ่งผู้ชายบางรายก็ชอบให้แฟนสนับสนุนและให้กำลังใจอยู่เสมอ ดังนั้นคุณก็ควรส่งเสริมแฟนของคุณ ไม่ว่าจะในเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัว หรือเรื่องที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ และเมื่อใดที่พวกเขารู้สึกว่าคุณนิ่งเฉย หรือไม่อยู่ข้างๆ เขาก็จะเริ่มมองหาความสัมพันธ์ใหม่ ที่คิดว่าจะได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมเขาได้มากกว่าครับ ข้อที่ 5 คำมั่นและความซื่อสัตย์ ใช่ว่าจะมีเพียงผู้หญิงเท่านั้นที่โหยหาข้อนี้ เพราะผู้ชายเองเขาก็ต้องการให้คนรักของเขาจงรักภักดี และทุ่มเทกายทุ่มเทใจให้กับเขาเช่นกัน และจะมีผู้ชายจำนวนมากที่รู้สึกเสียใจจนบ้าคลั่ง เพียงคิดว่าคู่รักของเขาจะไม่ซื่อสัตย์และมีคนอื่นครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 สิ่งที่ผู้ชายคาดหวังในความสัมพันธ์จากคุณ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา สิ่งที่คาดหวังนั้น หากเป็นสิ่งที่เป็นผลดีกับตัวคุณเองและเขาด้วยแล้วล่ะก็ คุณก็ควรที่จะปฏิบัติตาม เพื่อให้เขาสมหวังจะเป็นการดีที่สุดครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ